ส่งกำลังใจ ครูชลธี ธารทอง ถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลพบติดเชื้อในกระแสเลือด หลายท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับครูชลธี ธารทอง ศิลปินแห่งชาติและครูเพลงระดับตำนาน ล่าสุด ทางด้านเพจคนลูกทุ่งได้เผยถึงอาการป่วยของครูชลธีต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วน โดยมีการอัปเดตจากทางด้านภรรยา ครูปุ้ม เผยว่าอาการเริ่มจากช่วงเช้าหลังครูชลธีอาบน้ำเสร็จ ครูชลมีอาการหนาวสั่นครูปุ้มนึกว่าครูชลพูดเล่นอ้อนอยากให้มากอดแต่พอสักพักครูชล บอกว่าไม่ไหวแล้ว ครูปุ้มรู้สึกตกใจมากเพราะครูชลไม่เคยมีอาการแบบนี้จึงรีบเรียกรถพยาบาลเมื่อหมอตรวจเสร็จ แจ้งว่าครูชลติดเชื้อในกระแสเลือดในระบบทางเดินปัสสาวะความดันตกหมอได้ให้ยาฆ่าเชื้อ และงดอาหารทุกอย่าง ส่วนครูปุ้มภรรยาครูชลยังอยู่ในอาการตกใจและใจเสียเพราะเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาครูชล มักจะพูดเหมือนเป็นการร่ำลา ทั้งนี้ครูปุ้มยังได้อัปเดตผ่านทางเฟซบุ๊กศศิวิมลครูปุ้มรัตนอัมพันธ์ระบุว่า อาการล่าสุดครูชลยังทรงต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ พยาบาลอย่างใกล้ชิดทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ครูชล สวดมนต์ภาวนาขอพรให้ครู